สวัสดีครับ เมื่อกี้นะครับผมทำ part ที่ 2 เกี่ยวกับเรื่องของวิธีการเข้าชมมวย .tv ไปแล้วนะครับ กับรายการ Rajadamnern Stadium ไลฟ์นะครับ59 บาทนะครับ delay จากภาพจริงเพียงแค่ 5 วินาทีเท่านั้นนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็จะมาทำเวอร์ชั่นของ มือถือกันบ้างนะครับ ว่าวิธีการเข้าจากมือถือนั้นเข้ายังไงนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยหลักการก็คล้ายๆหลักการเดียวกันกับที่เข้าที่ คอมพิวเตอร์นะครับผมเปิดไปที่จะเป็น Google ก็ได้นะครับ เข้าไปที่ Google ก็ได้ หรือว่าจะเข้าไปที่ Google Chrome ก็ได้นะครับ ทั้ง2อย่างนะครับ แต่ในตอนนี้เดี๋ยวผมจะเข้าทาง Google ให้ดูก่อน เพราะว่ามันจะง่ายที่สุดนะครับ แล้วมือถือทุกคนน่าจะมีอยู่แล้วนะครับ เอาละครับ กดเข้าไปที่ไอคอน Google นะครับ ในมือถือของท่านนะครับ กดเข้าไปปั๊บ แล้วก็จะมีแป้นพิมพ์ขึ้นมา แล้วก็พิมพ์คำว่ามวย .tv นะครับ หรือว่ามวย.tv นั่นเองนะครับ สะกดนะครับ MUAY นะครับ แล้วก็จุด TV นะครับ TV ก็ TV ทั่วไปครับ ตัว T กับตัว V นะครับ สะกดง่ายๆนะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ ก็กดค้นหาหรือว่าทางมุมขวาล่างนะครับ ที่เป็นรูปคล้ายๆกับกล้องส่องแว่นขยายนะครับ กดเข้าไปเลยปั๊บนะครับ กดเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็จะมาเข้าอยู่หน้าจอนะครับ Rajadamnern Stadium ไลฟ์นะครับผม ก็อาจจะงงๆว่าเอ้ามาถึงหน้าจอแล้วทำไมมันนิ่งๆนะครับผมด้านล่างนะครับจะเป็นสี่เหลี่ยมยาวๆ เขียนว่า Fox Life นะครับ ทุกวันพุธและพฤหัส 19.00 น.เป็นต้นไปหรือว่า1 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับ ใช้ นิ้วนะครับสัมผัสตรง Fox Life เนี่ยครับกดเข้าไปเลยครับปั๊บ พอกดเข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับผมก็จะเข้าหน้าจอ ในการรับชมนะครับถ่ายทอดสดนะครับ มองด้านล่างนะครับ มองด้านล่างจะมีกรอบสี่เหลี่ยมยาวๆขาวๆนะครับ จะมีคำว่าโค้ดอยู่ CODE โค้ดนะครับ ใช้นิ้วนะครับสัมผัสตรงคำว่าโค้ดปุ๊บนะครับ พอสัมผัสเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็จะมีแป้นพิมพ์ขึ้นมาให้นะครับ เราก็ใส่รหัสนะครับ รหัสอันนี้ได้มาจากไหน ได้มาจากตอนที่คุณไปชำระเงิน 59 บาทที่ 7-Eleven นะครับ ทุกสาขานะครับชำระเสร็จปั๊บนะครับ ก็จะมี SMS ส่งเข้ามาในมือถือของคุณนะครับ เอา SMS อันนั้นน่ะรหัสในนั้นนะครับ ถ้าขึ้นต้นด้วยตัว A นะครับถ้าผมจำไม่ผิดขึ้นต้นด้วยตัว A นะครับ ก็มาใส่ในนี้นะครับ พอใส่เสร็จปั๊บนะครับผม พอใส่เสร็จปั๊บ คุณก็กดด้านล่างนะครับ ที่มีเป็นแถบสีน้ำเงินที่เขียนว่ายืนยันรหัสนะครับ ยืนยันรหัส ถ้ารหัสคุณถูกต้องปุ๊บนะครับ คุณก็สามารถรับชมได้เลยนะครับ ผมเข้าไปรับชมได้เลยนะครับ 7 คู่นะครับต่อวันนะครับ แล้วก็วันละ 59 บาท ซึ่งในตอนนี้ทางเซเว่นเนี่ยเราสามารถซื้อล่วงหน้าได้แล้วนะครับ นี่ครับง่ายๆสั้นๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีใครสงสัยหรือไม่แน่ใจนะครับ สามารถสอบถามได้ใน Line แอดของ Rajadamnern นะครับ ก็คือ @rajadamnern นะครับ เพิ่มเพื่อนไว้นะครับ หรืออีกช่องทางหนึ่งนะครับ คุณสามารถ inbox เข้ามาหรือส่งข้อความส่วนตัวเข้ามาทางเพจของ Rajadamnern นะครับ ก็คือ Rajadamnern Stadium นั่นเองครับ คราวหน้ามาดูว่าจะมีอะไรมาเพิ่มเติมนะครับ สวัสดีครับ